มาร์กตัวดังจากแบรนด์เกาหลีที่มีการผสมเอาโคลนคาโอลินและเบนโตไนท์มาไว้ด้วยกันโดยเป็นโคลนจากเถ้าถ่านภูเขาไฟในเชจูทำหน้าที่ปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่มพร้อมให้ความเย็นสบายรู้สึกผ่อนคลายขณะใช้ ทั้งยังเป็นมาร์กที่เหมาะกับสภาพอากาศฝุ่นควันในตอนนี้มากเพราะเนื้อโคลนช่วยทำความสะอาดรูขุมขนที่ฝุ่นละอองมักเข้าไปสะสมอยู่ได้อย่างหมดจดส่งผลให้รูขุมขนกระชับขึ้นและดูเล็กลงมี เอ เอช เอ ช่วยเร่งการผลัดผิวแถมสูตรเนื้อโคลนที่ปรับใหม่ยังเพิ่มความชุ่มชื้นมากกว่าทำให้ผิวไม่แห้งกร้านเมื่อใช้ค่ะ มาร์คแบรนด์คุ้นเคยที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศมีส่วนผสมของ Montmorillonite clay ซึ่งเป็นโคลนตระกูลเบนโตไนท์ที่ค้นพบได้จากภูเขาไฟใต้ทะเลบวกกับคาโอลินและ Moroccan lava clay นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของผงถ่านช่วยทำหน้าที่ทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกอีกทั้งอุดมไปด้วยแร่ธาตุช่วยดีท็อกผิวที่ได้รับผลกระทบจากมลภาวะในสภาพแวดล้อมหรือจากความเครียดให้กลับสู่สมดุลมีกลิ่นหอมสะอาดสาวๆที่ใช้ต่างบอกว่าผิวมันน้อยลงและมีคอใบหน้ากระจ่างใสมากขึ้น มาดูแบรนด์จากฝั่งอังกฤษอย่าง Pixi กันบ้างสูตรนี้เนื้อมาร์กเป็นโคลนนิ่มแบบ mud มีความอ่อนโยนต่อผิวจึงเหมาะกับทุกสภาพผิวมีส่วนผสมที่จัดเต็มทั้งโคลนสามชนิดได้แก่คาโอลิน diatomaceous earth โคลนจากการย่อยสลายของสาหร่ายทะเลเบนโตไนท์ซึ่งมีแร่ธาตุและเกลือที่ช่วยดีท็อกผิวพร้อมสารสกัดจากโสมและว่านหางจระเข้เพื่อความสว่างและเนียนนุ่มของผิวตบท้ายด้วยกรดไฮยาลูรอนิกมีกลิ่นหอมผ่อนคลายแต่ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนจึงห้ามเก็บไว้นานๆควรให้ใช้หมดภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์ค่ะ มาร์กสูตรนี้ใช้โคลน Umbrian clay จากประเทศอิตาลีซึ่งเป็นโคลนในตระกูล fuller's earth ที่กว่าจะทำให้โคลนละเอียดและมีความบริสุทธิ์ระดับนี้ได้ต้องผ่านกระบวนการต่างๆเป็นเวลาหลายปีเนื้อโคลนช่วยบำบัดผิวลดการอักเสบและแบคทีเรียล้างความมันส่วนเกินบนใบหน้าได้แถมยังมี sandalwood oil chamomile และ lavender water ช่วยลดการระคายเคืองผิวซึ่งสาวผิวมันส่วนใหญ่ confirm ว่ามีผลในการลดสิวและความมันโดยไม่ทำให้หน้าแห้งรู้สึกได้ว่าผิวอ่อนนุ่มและเรียบเนียนมากขึ้นค่ะ สำหรับมาร์คสูตรนี้ถือเป็นมาร์คโคลนคาโอลินที่อ่อนโยนสามารถปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองและการอักเสบเพราะมีคุณสมบัติแอนตี้แบคทีเรียในขณะที่ช่วยดูดซับพร้อมทำความสะอาดผิวไปด้วยในเวลาเดียวกันเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับสาวที่มีปัญหาสิวผดและหน้ามันมากค่ะเนื้อมาร์กมีความเย็นสดชื่นช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายเมื่อทามีส่วนผสมสำคัญที่ขึ้นชื่อเรื่องการช่วยปัญหาสิวอย่าง tea tree oil นอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพลดรอยด่างดำเผยผิวกระจ่างใส อีกทั้งยังเป็นแบรนด์ที่หาซื้อได้ง่ายในบ้านเราด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด